ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยเก้า
ลูกศิษย์ของข้าอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้ายังขโมยอาหารอยู่อีกตอนที่อยู่ข้างนอกอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเจ้าเป็ดน้อยของเจ้าหรอกน่า ข้าจะไม่ทำร้ายเขาหรอก อย่างเร็วก็แค่ครึ่งเดือน แต่อย่างมากก็แค่สองเดือน แล้วข้าจะส่งเขากลับมาหาเจ้า ไม่ว่าในอดีตอ่ะจะเคยเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ยังไงข้าจะให้โอกาสเขาเสมอ จงชิงเนี่ยมีพรสวรรค์ที่ถึงขนาดจอมยุทธเนี่ยยังยอมรับเลย แต่ว่ามันยังไม่ดีพอที่จะทำให้เขาอ่ะเข้าไปในสำนักชิงชันได้ หรือว่าเขาอาจจะไร้ค่ามากกว่าข้าก็ได้ ข้าขอถามได้ไหม นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้เต็มปากว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร แต่ด้วยสถานะของข้า ข้าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาหลอกลวงเจ้าที่เป็นสามัญชนคนธรรมดา ข้ายังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมผู้คนในเมืองนันชาเนี่ยถึงปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพยิ่งนัก และตอนเนี้ยข้าใช้กำลังบังคับเอาลูกศิษย์ของเจ้าไปต่อหน้าต่อตาเจ้าเลย ข้าอยากจะเห็นเหมือนกันว่าคนธรรมดาแบบเจ้าเนี่ยเป็นสุดยอดจอมยุทธแบบไหนกัน อืม ถ้าพูดตามหลักเหตุและผลแล้ว มันก็เหมือนที่เขาพูดจริงๆแหละ มันไม่จำเป็นเลยที่จอมยุทธระดับเขาเนี่ยจะต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อมาหลอกคนธรรมดาอย่างข้า ตกลง จงชิง เด็กคนนี้อ่ะติดตามข้ามานาน แล้วก็ได้ฝึกแต่วิชาทั่วไปของสามัญชนธรรมดา อาจจะทำให้เขาอ่ะไม่มีอนาคตก็ได้ ถ้าเขามีโอกาสแบบนี้เข้ามานะ ข้าว่ามันน่าจะช่วยให้เขาอ่ะคลายความกังวลลงไปได้บ้าง หืม เขาอ่ะก็เป็นแค่คนธรรมดาจริงๆด้วย แล้วเจ้าคิดว่ายังไงบ้างล่ะ จงชิง ไปเถอะ เจ้าจงไปลองดู บางทีเจ้าอาจจะได้เป็นจอมยุทธและก็ช่วยกอบกู้โลกในวันหนึ่งก็ได้ เจ้าหนุ่ม และถ้านางอ่ะต้องการจะทำลายเจ้าจริงๆอ่ะ นางคงทำไปนานแล้ว เนี่ยถือเป็นโอกาสดีสำหรับเจ้า แล้วยังไงอ่ะ เดี๋ยวเจ้าก็กลับมาหาข้าอยู่แล้วภายในสองเดือน งั้นข้าจะทำตามที่ท่านบอกท่านอาจารย์ ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เจ้าเกิดร่ำรวยแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมา อย่าลืมข้าซะล่ะ ข้าจะไปกับเจ้า แต่ว่าเจ้าอ่ะ ต้องสัญญามาข้อหนึ่ง ภายในสองเดือนเป็นอย่างมาก เจ้าต้องส่งข้ากลับมาหาอาจารย์ของข้านะ ข้าให้สัญญา ถ้าข้ารู้ว่ามันจะง่ายดายขนาดนี้นะ ข้าคงไม่ทำตัวโง่เขลาแบบก่อนหน้านี้หรอก แต่ว่าครั้งเนี้ย ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จ อาจารย์ ข้าไปก่อนนะ เจ้าลูกศิษย์ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมอาจารย์ของเจ้านะ จงชิง ตอนเนี้ย เจ้าก็ตกเป็นของข้าแล้ว ในที่สุด สายเลือดฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้า ก็จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาสักที ไม่ว่าเจ้าจะพยายามปฏิเสธขนาดไหน ข้าก็มีเป็นล้านๆวิธีเพื่อจะล่อลวงเจ้า ข้าต้องการให้เจ้าเชื่อฟังข้า จนกว่าการฝึกวิชาแบบจับคู่เนี่ย จะประสบความสำเร็จ ลูกศิษย์จงชิง ข้ารู้จักสถานที่ที่รักษาสุขภาพที่หนึ่งนะ พวกเราอ่ะ ไปที่นั่นกันก่อนดีไหม เพื่อปลดปล่อยทางเดินลมปราณของเจ้า สถาบันสุขภาพอันดับหนึ่งของเมืองนันชา เหม็งเทียน ข้าขอโทษด้วยนะ ข้าจะกลับมาอีกในสองเดือนให้หลัง ในตอนนั้นน่ะ ข้าก็จะแข็งแกร่งกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเจ้ารอข้านะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ขอโทษด้วย ตอนเนี้ยข้าไม่ว่างนะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลัง ข้าก็รักเจ้าเหมือนกันนะ มวก อภัยให้ไม่ได้ นอกจากเขาอ่ะ จะไม่สนใจใยดีข้าแล้ว เขายังกล้าคุยกับนางต่อหน้าข้าอีก ข้าไม่สนหรอกว่านางอ่ะ จะเป็นภรรยาหรือเป็นนายหญิงของเจ้า แต่ว่าคืนนี้แหละ ข้าจะทำให้เจ้าอ่ะ ลืมนางจนหมดสิ้น บางทีชีวิตของจงชิงเนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ ข้าตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันนั้นเลย ในท้ายที่สุด จงชิงอ่ะ ก็คุยโทรศัพท์ทั้งคืน ทำไมกัน ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ข้าขอเตือนเจ้าว่ามันอ่ะ ไม่มีทางอื่นอีก ถ้าเจ้าไม่ยอมบอกข้าว่าเขาอ่ะอยู่ที่ไหน วันเนี้ยข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ นี่มันเป็นลูกบอลเย็บปักที่นำไปสู่การนองเลือด เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสี่วันที่แล้ว ดื่มแล้วก็ดื่ม เราอะไปสนุกกันเถอะ มันนานมากแล้ว ที่ข้าไม่ได้ห่างจากนายท่าน เพื่อมาเที่ยวเล่นตัวคนเดียวแบบนี้ ทุกอย่างอะต้องขอบคุณรุ่นพี่จอมขี้ขลาดนะ ฮ่าฮ่า ตราบใดที่เจ้าอะพาข้าไปเที่ยวเล่นรอบๆเนี้ย ทุกอย่างอะมันก็ดีไปหมดแหละ แต่ยังไงก็ตาม เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าท่านจอมขี้ขลาดคนเนี้ยต้องการอะไร แน่นอน รุ่นน้องคนเนี้ยรู้ดี ว่ารุ่นพี่จอมขี้ขลาดเนี่ยต้องการอะไร ปาร์ตี้ดื่มเหล้ากับพนักงาน entertain สาวสวยที่คาสิโนไง ทั้งผู้หญิงแล้วก็เหรียญทอง ท่านน่ะสามารถเจอทุกอย่างได้ที่นั่น รุ่นพี่จอมขี้ขลาด สามีที่ชะตาสวรรค์เป็นผู้ส่งมา ถ้าท่านกล้าหาญมากพอ จงเข้ามา ขอบคุณที่รอนะ ทุกๆคน พวกท่านคนไหนที่ต้องการแต่งงานกับข้า ได้โปรดรับลูกบอลเย็บถักนี้ไว้ ตราบใดก็ตาม ที่ใครก็แล้วแต่ จับลูกบอลนี้แล้วไม่ตาย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ต่อให้เขาอ่ะ เป็นแค่คนตัดไม้ที่อยู่ในภูเขา ข้าก็จะแต่งงานกับเขา เธอน่ะเอง สิ่งต้องห้ามของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ซูโมเย่ ข้าเคยพบนางมาก่อนหน้านี้ก็เพราะฝ่าบาท ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะเกิดมาสวยงามมากก็ตาม แต่ว่านางอ่ะ มีคำสาปสามีติดตัวมาด้วย มีคนมากมายอ่ะที่ถูกใจในความสวยงามของนาง แต่ว่าต่อให้เพียงแค่จับมือนางเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ทุกคนอ่ะก็จะถูกฟ้าผ่าตายในทันที แต่เหตุการณ์ที่ทำให้นางมีชื่อเสียงจริงๆ ก็คือครั้งแรกที่นางได้มาถึงดินแดนแห่งความมืดนี่ ในตอนนั้น ดินแดนแห่งความมืดนี่ ถูกปกครองโดยสุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดระดับห้าชะตา สุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดนั่น แข็งแกร่งมาก ทั้งในด้านพลังและอำนาจ และรวมถึงบุคลิกภาพที่โหดเหี้ยมของเขานั้น ต่อให้กองกำลังอื่นที่แข็งแกร่ง ก็ถูกเขาอ่ะสยบราบคาบ ในตอนนั้น สุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดนั่น เกิดถูกใจซูโหมเย่ตั้งแต่แรกพบ และเขาได้บังคับให้ซูโหมเย่ ผู้ที่เป็นจอมยุทธระดับเทพในตอนนั้น เพื่อให้มาเป็นคู่ฝึกวิชาแบบจับคู่กับเขา และไม่นานหลังจากที่เขาได้ลักพาตัวซูโหมเย่ไป ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น จู่ๆก็มีรอยแยกมิติโผล่ขึ้นมากลางอากาศ และดึงสุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดนั้นเข้าไป ในมิตินั้นมีพลังที่รุนแรง ได้ฉุดกระชากบดขยี้สุดยอดจอมยุทธขั้นสูงสุดคนนั้นจนกลายเป็นผุยผง และตอนนั้นเองที่ทำให้ซูโหมเย่ได้มีชื่อเสียงในดินแดนแห่งความมืดนี่ ด้วยสาเหตุที่ว่านางอ่ะเป็นคนเปลี่ยนขั้วสมดุลของพลังในดินแดนแห่งความมืดด้วยตัวของนางเอง สิ่งมีชีวิตที่อันตรายขนาดนี้ เฉพาะพวกผู้ชายที่เสียสติเท่านั้นแหละ ที่จะกล้าเข้าไปหานาง มันจะเป็นการดีสักกว่า ถ้าข้าจะรีบออกจากที่นี่ ฮะเหอลูกบอลเย็บปักเนี่ย เป็นของท่านจอมขี้ขลาดคนนี้แล้ว นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ